พระวาจาประจำวันอังคารที่ 21 พฤษภาคม 2024 บทอ่านจากจดหมายของนักบุญยากอบอัครสาวก พี่น้องที่รักยิ่ง การต่อสู้และการทะเลาะวิวาทในหมู่ท่านนั้นมาจากที่ใด มิใช่มาจากกิเลสตัณหา ซึ่งต่อสู้อยู่ภายในร่างกายของท่านหรือ ท่านอยากได้แต่ไม่ได้ จึงฆ่ากัน ท่านอยากได้แต่ไม่สมหวัง จึงทะเลาะวิวาทและต่อสู้กัน ท่านไม่มี เพราะไม่ได้วอนขอ ท่านวอนขอแต่ไม่ได้รับ เพราะท่านวอนขอไม่ถูกต้อง คือวอนขอเพื่อนำไปสนองกิเลสตัณหาของท่าน ท่านที่ไม่ซื่อสัตย์ ท่านไม่รู้หรือว่าการเป็นมิตรกับโลก คือการเป็นศัตรูกับพระเจ้า ฉะนั้นผู้ใดต้องการเป็นมิตรกับโลก ก็ตั้งตนเป็นศัตรูกับพระเจ้า ท่านคิดว่าพระคัมภีร์กล่าวไร้สาระหรือว่า พระเจ้าทรงรักจิตอย่างหวงแหน จิตที่พระองค์ประทานให้สถิตในเรา พระองค์ยังประทานพระหรรษทานที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่านั้นอีก ดังนั้นพระคัมภีร์จึงกล่าวอีกว่า พระเจ้าทรงต่อต้านคนเย่อหยิ่ง แต่ประทานพระหรรษทานแก่ผู้ถ่อมตน ท่านทั้งหลายอยู่ใต้อำนาจพระเจ้า จงต่อต้านปีศาจ แล้วมันจะหลบหนีไปจากท่าน จงเข้าใกล้พระเจ้า แล้วพระองค์จะเสด็จมาใกล้ท่าน คนบาปทั้งหลาย จงล้างมือให้สะอาด คนใจโลเลทั้งหลาย จงทำใจให้บริสุทธิ์เถิด จงคร่ำครวญ จงเป็นทุกข์โศกเศร้าและร้องไห้เถิด จงให้การหัวเราะของท่านกลายเป็นความเศร้าโศก จงให้ความยินดีของท่านกลายเป็นความเศร้าใจ จงถ่อมตนลงเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า และพระองค์จะทรงยกย่องท่าน พระวรสารบุญมาระโก เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จออกจากที่นั่นพร้อมกับบรรดาศิษย์ผ่านแคว้นกาลิลี พระองค์ไม่ทรงต้องการให้ผู้ใดรู้ ทรงสั่งสอนบรรดาศิษย์และตรัสว่า บุตรแห่งมนุษย์จะถูกมอบในเงื้อมมือของคนทั้งหลาย เขาจะประหารชีวิตพระองค์ แต่เมื่อถูกประหารแล้ว ในวันที่3พระองค์จะกลับคืนชีพ บรรดาศิษย์ไม่เข้าใจพระวาจานี้ แต่ก็ไม่กล้าทูลถาม พระเยซูเจ้าเสด็จมาถึงเมืองคาเปอรนาอุมพร้อมกับบรรดาศิษย์ เมื่อเสด็จเข้าไปในบ้าน พระองค์ตรัสถามเขาว่า ท่านถกเถียงกันเรื่องอะไรขณะที่เดินทาง เขาก็นิ่ง เพราะระหว่างทางเขาถกเถียงกันว่า ผู้ใดยิ่งใหญ่กว่ากัน พระองค์จึงประทับนั่ง แล้วทรงเรียกอัครสาวก12คนเข้ามา ตรัสว่าถ้าผู้ใดอยากเป็นคนที่หนึ่ง ก็ให้ผู้นั้นทำตนเป็นคนสุดท้าย และเป็นผู้รับใช้ของทุกคน ครั้นแล้วพระองค์ทรงจูงเด็กเล็กๆคนหนึ่ง มายืนกลางกลุ่มพวกเขา ทรงโอบเด็กนั้นไว้ตรัสว่า ผู้ใดที่ต้อนรับเด็กเล็กๆเช่นนี้ในนามของเราก็ต้อนรับเรา และผู้ใดที่ต้อนรับเราก็มิใช่ต้อนรับเพียงเราเท่านั้น แต่ต้อนรับผู้ที่ทรงส่งเรามาด้วย ข้อคิด พระวรสารนักบุญมาระโกนำเรามาอยู่ในส่วนที่สองของพระวรสารของท่าน ที่มีจุดมุ่งหมายเพื่ออบรมศิษย์ของพระองค์ บนเส้นทางของไม้กางเขน และนี่เป็นการทำนายครั้งที่สองถึงพระทรมาน แต่บรรดาศิษย์กลับไม่เข้าใจ และไม่อยากมีส่วนร่วมกับพระทรมานนั้น พวกเขาแสวงหาความยิ่งใหญ่ในแบบของตนเอง ไม่ใช่ในแบบของพระเยซูเจ้า สำหรับพระเยซูเจ้าความยิ่งใหญ่คือการเข้าไปมีส่วนร่วมในชะตาชีวิตของพระเยซูเจ้า ผ่านทางไม้กางเขน พร้อมทั้งเข้าไปมีส่วนร่วมกับเพื่อนพี่น้องทุกคน ด้วยการเป็นคนสุดท้ายและรับใช้ผู้อื่น การมีส่วนร่วมจึงเป็นเงื่อนไขแรกๆของการกลายเป็นศิษย์ของพระคริสต์ ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ 2024